สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสว่านแล้วก็
สินค้าจาก Lazada ยังไม่เก็บครับมาเก็บพร้อมกัน
สายเชื่อม นะครับ เป็นงานเกรดนะครับ ไม่ใช่ของแท้
แยกใหม่แน่นหนา
ตอนนี้ก็เป็นสายเชื่อมของ
มากๆเลย
เครื่องเชื่อม DC Inverter นะครับ ก็จะเป็นความยาว
ไม่มีคัตเตอร์นี่
15 บวก5ครับ
เกะยาก
15 เมตรคือ สายเชื่อมครับ อีก 5 เมตร จะเป็นสายกาวนะครับ หรือสายขั้วลบนะครับ ตัวนี้ เราก็จะมาลอง แกะดูนะครับ สั่งจาก Lazada ครับ ในช่วงโปรโมชั่น สายเชื่อมตัวนี้ก็ 400 กว่าบาทครับ แล้วก็เก็บโค้ด ส่วนลดโค้ดส่งฟรีก็ได้มาราคาประมาณนี้นะครับ 400 กว่าบาท นี่ 15 เมตร
5 บวก 15
บวก 5 ครับ ตามนี้เลย ตอนนี้คัตเตอร์ก็ใกล้จะหมดคมแล้วครับ ปาดไม่ค่อยเข้าแล้ว
แต่ตู้
นี่ครับภายในกล่องครับเราก็จะเปิดดูภายในกล่องครับว่า
ทั่วไปได้ครับ อย่างนั้น
มันจะเป็นยังไงบ้าง กับสินค้าร้านนี้มันจะตรงปกตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ก็
โอเค
หลังจากที่
เปลี่ยนทองแดงหน่อยสิ
แกะกล่องออกมานะครับ สินค้าก็ถือว่าใช้งานได้ครับ หัวก็แน่นหนาดีครับ ใช้หนีบลวดน่าจะแน่นดีครับ
แล้วก็ แน่นหนาดี
คือสปริงแข็งมาก
เดี๋ยวลองใช้ดูครับมันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ สปริงดีดก็ค่อนข้างจะแข็งเหมือนกันครับ
แดงก็
เนื้องานก็ใช้ได้เลยครับ โอเค ต่อชิ้นต่อมาครับ
บอส
ก็จะเป็นสว่าน
สั่งบอสเหรอ
Boschนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ของแท้นะครับ น่าจะเป็นของเกรดครับ ราคา1,000 กว่าบาทครับตัวนี้ พันต้นๆเหมือนกันครับ เดี๋ยวถ้าสนใจสินค้ายังไง ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ สินค้า2ชิ้นนี้ หลังจากที่ทดลองใช้ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับสำหรับ2ตัวนี้ สำหรับสว่านนะครับ ส่วนสายเชื่อมเรายังไม่ได้ลองนะครับ โอเค
ดูกล่อง
เราก็เปิดออกมาดูนะครับ
มัน
ตัวนี้ก็เป็นคลิป ที่ผม สั่งสินค้ามาครับ แล้วก็แกะกล่อง แต่สว่านผมก็เอาไปลองใช้ดูครับ
กล้องแกงแน่น
ถือว่าใช้งานได้ครับแต่กล่องตัวนี้มันค่อนข้างจะบอบบางไปนิดนึงนะครับ
นี่ครับ บอสเกต
ไม่ค่อยหนาเลย
สติ๊กเกอร์
ออกจะก้องแก้งนิดนึงครับกล่อง แต่ตัวสว่านนี่ใช้งานได้ครับ แรงดีครับ
ด้วย
แต่ความทนทานก็น่าจะไม่เท่ากับของแท้นะครับ
ของแถม
เครื่องมือเขาก็แถมมาครบ ถือว่าครบใช้งานได้นะครับ มีทั้งหัว เปลี่ยนไวแล้วก็หัวแบบสว่านธรรมดาครับนี่ภายในกล่องนะครับ ตัวนี้ก็ดอกเป็นดอกเจาะปูนดอกกระแทกครับ ส่วนดอกเจาะเหล็กกับเจาะไม้จะไม่มีมานะครับ
นี่เหรอ
ตัวนี้เป็น หลอดเก็บเครื่องมือครับ นี่ครับ
ให้ด้วย
ตัวนี้ก็เป็นด้ามจับครับ
หัว
ไปต่อกับ
สวมไหว
สว่านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวสว่านแบบธรรมดาครับ
สว่าง
ไม่ใช่หัวต่อไหว
น้ำหนักใช้ได้
คือเราต้องถอดเปลี่ยน เอาเองครับสำหรับหัวตัวนี้ถอดเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ เดี๋ยววิธีใช้งานจริงๆ จะทำคลิปอีกทีนะครับว่าใช้งานยังไงบ้างกับสว่านตัวนี้ คือผมไปลองทดลองแล้วก็โอเคครับ ไปศึกษาครับ เห็นมันตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีครับแต่ว่าผม ต้องการใช้งานหนักขึ้นมาครับพวกเจาะปูเจาะรั้วว่าจะทำรั้วบ้าน
มีไฟมือจับได้โอเค
ต่อเติมบ้าน ก็เลยสั่งมาครับตัวนี้
เป็นตัววัดระดับ
โอเคตัวนี้ก็จะเป็น ตัววัดระดับนะครับเวลาเราเจาะเข้าไป
ตัวนี้
น่าจะต่อจากด้ามตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวมาลองกันครับว่ามัน
โอเค
ใช้งานได้ไหม
คร่าวๆสำหรับสินค้าร้านนี้ก็ถือว่า
ขยับออกไปดิ ครับ
ตรงปกนะครับ เราก็จะมาลองครับนี่ ว่าสินค้าที่เราซื้อมามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ
ลองดิ เป็นไงบ้าง
คืออะไร
เราจะมา
สว่านไฟฟ้า
เสียบปลั๊กดูแล้วก็ลองกดดูนะครับ
ซื้อไม่อย่างนี้
ต่อเติมบ้านต้องไปใช้
นะครับลอง
งานคือเขาก็คงไม่ได้
มาลองฟังเสียงไปด้วยกันครับ เสียบปลั๊กก่อน
สิของใหม่หนักสิ
โอเค
กินมันสั้นจากผมเลย
สว่าง คิวๆอ่ะ หมดนึง พอได้ของเล่นใหม่อีกแล้วเนี่ยวะ โอเคใช้งานได้
ดมเซ ดมเซ ดมดุมดุมเซดมดุมดุมเซดมดุมว่าได้ของเล่นใหม่อีกแล้ว
โอเคครับนี่ก็เป็นสินค้า ที่เราหามานะครับซื้อมา สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ